แต่ภาษาไหนก็ตาม มันก็สู้ภาษาใจไม่ได้ เราจะมีกี่ภาษาก็ตาม คือต้องอาศัยภาษาใจตัวนั้นเป็นมหาเหตุ จะมีกี่ภาษาก็ตามมันก็รวมลงที่ภาษาใจภาษาใจภาษาใจตัวนั้นเพราะมันเป็นมหาเหตุใหญ่ พูดกันไม่รู้เรื่องก็ตามแต่ถ้าเป็นคนใจดี มหาเหตุที่ดีก็เกิด พูดกันรู้เรื่องก็ตาม แต่ว่าใจมันไม่ดี มือถือสากปากถือศีลทำนองนั้น มันก็เป็นมหาเหตุที่ไม่ดี อย่างนั้นพุทธเจ้า จึงใช้ภาษาใจในการสอนสัตว์โลก สงสารว่าก็ใช้ภาษาใจในการสอนสัตว์โลกเพราะใจบริสุทธิ์ บางคนพูดรู้ภาษาแต่ใจมันไม่รู้ภาษา บางคนพูดไม่รู้ภาษาแต่ว่าใจมันรู้ภาษานี่ อย่างนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเข้าไปในใจของผู้ที่รู้ภาษา ถึงจะไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องภาษาหยาบๆเหมือนมาเมื่อกี้ก็ตาม แต่ภาษาใจตัวนั้นที่บริสุทธิ์มีอยู่ นั่นแหละเราแยกแยะเข้าภาษาใจอย่างเดียวคือเป็นมหาเหตุใหญ่ งั้นเวลาสอนก็ต้องสอนเข้าสู่ที่ใจตัวนั้น ใช้ภาษาใจคือภาษาธรรม ตัวนี้เข้าสู่ใจของพวกเราเหล่าชาวพุทธ จึงจะสามารถ เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ไม่งั้นเราก็เป็นชาวผีกันต่อไปละ ไม่รู้เรื่องพุทธศาสนา ไปอยากทำบุญอ้าวก็ทำบุญสร้างโบสถ์ได้บุญนะรู้แค่นั้น สร้างศาลาได้บุญนะรู้แค่นั้น ใส่บาตรได้บุญนะรู้แค่นั้น เราไม่รู้ลึกซึ้งเข้าไปอีกว่าการทำบุญที่แท้เป็นยังไง พระที่เราทำบุญร่วมมีศีลสมบูรณ์ไหม เป็น พระที่ศีลวิบัติไหมเป็นพระพุทธศีลไหม ทำบุญกับพระพุทธศีลและทำบุญกับพระที่มีศีล ทำบุญกับพระที่สิ้นอาสวะแตกต่างกันแบบไหนเราก็ไม่ทราบ และเวลาทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้วงศาคณาญาติต้องทำบุญแบบไหน วิญญาณจึงจะได้รับบุญรับกุศลเราก็ไม่ทราบอีก ก็มีแต่พากันทำต่อกันมาต่อกันมาแล้วก็จะต่อกันไปจนถึงวันเราตายนั่นแหละ เราตายปั๊บเขาก็ทำบุญวงศาคณาญาติก็ทำบุญให้เราอีกเราก็ไม่ทราบเมื่อไม่ทราบเราก็รับไม่ได้ เราต้องเร่ร่อนต่อไปนะ หากินด้วยความลำบากอยู่ในโลกของวิญญาณ เอาไปเอามาก็ เป็นผีที่เลวทราม เมื่อเป็นผีที่เลวทรามไปไหนล่ะก็ไปต้องตกนรก อาศัยช่วงกลางๆอย่างนั้นแหละเป็นการเป็นการทดสอบ ผีพวกนั้นก็ต้องตกนรกวิญญาณพวกนั้นก็ต้องตกนรก นี่หลวงปู่พูดให้ลูกให้หลานฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเพราะว่าพวกเราเป็นชาวพุทธ ถึงจะเป็นข้อคิด ที่ไม่มาก แต่ก็เป็นข้อคิดที่ดี เพราะมหาเหตุ มันมีอยู่ที่ใจของพวกเราทุกคน การจะไปทำบุญที่ไหนก็ตาม การทำจิตภาวนาก็ตาม มันก็ต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ผู้ที่ช่ำชอง ผู้ที่รู้จักธรรมรู้จักวินัย จึงจะสามารถทำให้เรานั้นได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยการทำบุญของพวกเราที่หามาด้วยความยากลำบาก หามาด้วยความยากลำบากเราก็จะได้บุญเต็ม หรือได้เพิ่มดอกเพิ่มผลเพิ่มพูนพอกพูน นี่แหละการทำบุญที่ถูกในพุทธศาสนาที่พุทธที่พระเจ้าทรงตรัสว่า พระพุทธเจ้ากับสงฆ์สาวกนี้เป็นเนื้อนาบุญของโลก เนื้อนาบุญที่ก็พระองค์กับสงฆ์สาวกนั้นสิ้นภพสิ้นชาติแล้ว สิ้นอาสวะแล้วเป็นใจอรหันต์เป็นจิตอรหันต์ นั่นแหละเป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าใครได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติที่เป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นได้บุญมากและได้อานิสงส์มาก ประมาณไม่ได้ ถ้ากำเม็ดหินเม็ดทรายขึ้นมาก็เออถ้ากำเม็ดถ้ากำทรายขึ้นมากำมือหนึ่ง ในกำมือนั้นเอาเม็ดทรายออกเม็ดหนึ่ง ทำบุญกับอริยบุคคล นั่นแหละเท่ากับเม็ดทรายในกำมือ ล่วงไปก็ประมาณหนึ่งเม็ด หมายถึงความไม่แน่ใจของเรานั่นแหละไม่ได้เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ความสะเพร่าของเราเองจึงล่วงไปอยู่ อาจจะมีเจตนาไม่ถูก ไม่มีความตั้งใจ ไม่ลงใจ เป็นเก้เก้กังกัง ไม่ไม่สร้างศรัทธาขึ้น มันก็เลยล่วงไปเมล็ดหนึ่ง แต่ถ้ามีความศรัทธาพร้อมหมดมีความเชื่อความเลื่อมใสมีความศรัทธา ตั้งใจมั่น มันก็ไม่ล่วงแม้แต่เม็ดเดียว นี่พูดให้ลูกให้หลานฟังที่พวกเราเป็นชาวพุทธ พุทธศาสนาอาศัยพวกเราคอยดูแล แต่เราจะดูแลถูกไหม ถ้ารู้ดูแลถูกเราก็ได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าดูแลไม่ถูก เราก็ได้บาปอกุศลคืน ลูกเคยได้ยินไหมว่าทำบุญจนถึงวันตายแล้วก็ไปตกนรก มีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตต้องมี ถ้าไม่รู้จักพุทธศาสนาที่แท้ว่าเป็นยังไง ก็รีบศึกษาหาความรู้จ้ะ ตามตำราก็มีอยู่ตามพ่อแม่ครูก็มีอยู่ ลูกจึงจะได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เสียแรงที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่พบพุทธศาสนา ทำบุญทั้งทีก็ขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจ้ะ ขอให้ได้บุญกุศลจริงๆอย่าให้ได้บาปอกุศลเข้าไปเจือปนอีกแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยนะสาธุ